ก็สวัสดีทุกคนกันด้วยนะครับวันนี้ผมก็จะมาพูดถึงสายพันธุ์สุนัขใหญ่สิบสายพันธุ์ที่ยอดเยี่ยมนะคะ หนึ่ง นิวฟันแลนด์ นิวฟันแลนด์เป็นสุนัขที่ไม่เพียงแต่เป็นมิตรและใจดีเท่านั้น แต่ยังเป็นสุนัขที่เปี่ยมไปด้วยพลังบวกอีกด้วย สุนัขสายพันธุ์นี้ที่ช่วยเหลือสัตว์ทางน้ำไม่ได้กระตือรือร้นมากนัก แต่ชอบว่ายน้ำและเดินป่าในอากาศเย็นสบาย นิวฟันแลนด์รักผู้คนโดยเฉพาะเด็กๆ ซึ่งพวกมันจะคอยจับตาดูพวกเขาอยู่เสมอ สายพันธุ์นี้ไม่มีข้อบกพร่องทางนิสัย แต่ข้อเสียก็คือผลัดขนน้ำลายไหลและทนต่ออุณหภูมิที่ร้อนได้ต่ำ สอง เบอร์นีสเมาเทนด็อก หลังจากได้รับการดูแลเอาใจใส่เป็นอย่างดีและสม่ำเสมอ สุนัขพันธุ์เบอร์นีสเมาเทนด็อกที่เป็นมิตรจะตอบแทนคุณด้วยความรักและความเอาใจใส่ สุนัขพันธุ์นี้มีขนาดที่หลากหลายและกระตือรือร้น โดยตัวผู้มักจะมีขนาดใหญ่กว่าตัวเมียมาก สุนัขพันธุ์นี้เจริญเติบโตได้ดีในสภาพอากาศหนาวเย็น และเป็นสุนัขพันธุ์ใหญ่อีกสายพันธุ์หนึ่งที่ไม่ชอบความร้อนและความชื้น เช่นเดียวกับนิวฟันแลนด์ขนาดยักษ์และสุนัขพันธุ์ขนสองชั้นอื่นๆ เบอร์นีสเมาเทนด็อกมีขนชั้นในหนาและผลัดขนค่อนข้างมาก สาม มาสทิฟ สุนัขพันธุ์มาสทิฟโบราณนั้นถูกสร้างขึ้นมาเพื่อสร้างความประทับใจ และสุนัขตัวใหญ่เหล่านี้ก็ยังคงทำเช่นนั้นต่อไป สุนัขพันธุ์มาสทิฟรักครอบครัวของมันมาก พวกมันจึงยังคงซื่อสัตย์ต่อมรดกของสุนัขเฝ้ายามและแสดงท่าทีค่อนข้างสงวนตัวเมื่ออยู่ต่อหน้าคนแปลกหน้า สุนัขพันธุ์นี้มีความน่าเกรงขามและทุ่มเท พวกมันจะยินดีอดทนต่อพฤติกรรมที่ไร้สาระนับไม่ถ้วนของเด็กๆในบ้าน ขณะเดียวกันก็ปกป้องพวกมันจากอันตรายเมื่อจำเป็น มาสทิฟเป็นสุนัขที่ผลัดขนมากและน้ำลายไหล แต่การดูแลขนก็ค่อนข้างง่าย สี่ เกรทเดน เกรทเดนได้รับการยอมรับอย่างกว้างขวางว่าเป็นสุนัขยักษ์ที่เข้ากับคนง่ายและอ่อนโยน หน้าที่ดั้งเดิมของพวกมันคือการไล่หมูป่าและความน่าเชื่อถือของพวกมันทำให้พวกมันกลายมาเป็นสุนัขเฝ้าบ้านที่ประสบความสำเร็จ แม้ว่าเกรทเดนจะมีประวัติความเป็นมายาวนาน แต่สุนัขที่น่ารักเหล่านี้กลับไม่ต้องการออกกำลังกายมากนัก เมื่อเทียบกับขนาดตัวที่ใหญ่โตของมัน เกรทเดนต้องการการเข้าสังคมของโลกสุนัขเป็นอย่างมากและจะเจริญเติบโตได้ดีเมื่อพบปะผู้คนใหม่ๆ พวกมันไม่ค่อยผลัดขนมากนัก แต่ยังคงต้องการดูแลในระดับปานกลาง ห้า เซนต์เบอร์นาร์ด เซนต์เบอร์นาร์ดเป็นสุนัขสายพันธุ์ใหญ่ที่ดีที่สุดในบรรดาสุนัขพันธุ์ใหญ่ทั้งหมด สุนัขเซนต์เบอร์นาร์ดเป็นสุนัขที่ใจดีและซื่อสัตย์ สุนัขพันธุ์นี้มีจิตใจดีเชื่องช้าอดทน และตอบสนองต่อการฝึกได้ดี พวกมันมีชื่อเสียงจากการช่วยเหลือสัตว์และชอบเล่นหิมะกับเด็กๆ เซนต์เบอร์นาร์ดผลัดขนน้ำลายไหลและเซนต์เบอร์นาร์ดเด็กมักจะกระตือรือร้นมาก อย่างไรก็ตามเมื่อพวกมันโตขึ้น สุนัขที่มีนิสัยดีเหล่านี้จะเริ่มปรับตัวได้ดี หก ไอริชวูล์ฟฮาวด์ ไอริชวูล์ฟฮาวด์เป็นสุนัขที่ผสมพันธุ์มาเพื่อล่าหมาป่า เดิมทีสุนัขพันธุ์นี้มีความอ่อนหวานและสงบมาก ถึงแม้ว่าพวกมันจะเจริญเติบโตได้ดี ในที่ที่พวกมันสามารถยืดขาได้ยาว แต่ไอริชวูล์ฟฮาวด์ก็เงียบในบ้านและตอบสนองต่อการฝึก เชื่อฟังคำสั่งได้ดี ไอริชวูล์ฟฮาวด์ต้องการการดูแลเพียงเล็กน้อยแม้ว่าจะผลัดขน แต่ก็ไม่ผลัดตามฤดูกาลเหมือนสุนัขพันธุ์ขนสองชั้นส่วนใหญ่ เจ็ด เกรทไพรีนีส สุนัขพันธุ์เกรทไพรีนีสเป็นสุนัขที่ปกป้องบ้านได้ดีเยี่ยม และเอาใจใส่ผู้อื่นมาก และทำหน้าที่ของตัวเองได้อย่างเต็มที่ หากคุณมีอะไรที่ต้องดูแลไม่ว่าจะเป็นบ้านหรือชิวาวาของคุณ สุนัขพันธุ์นี้ก็สามารถไว้ใจได้ สุนัขพันธุ์เกรทไพรีนีสไม่ใช่สุนัขที่ชอบเล่นซุกซน โดยเลือกที่จะรักษาพลังงานเอาไว้เพื่อเฝ้าบ้าน สุนัขเหล่านี้ต้องการดูแลเพียงเล็กน้อย แต่ขนที่มากทำให้ผลัดขนมาก แปด อลาสกันมาลามิว สุนัขพันธุ์อแลสกันมาลามิวเป็นมิตรกับคนมาก อย่างไรก็ตามเมื่อต้องอยู่ร่วมกับสุนัขพันธุ์อื่น สุนัขพันธุ์นี้มักต้องได้รับการฝึกจากเจ้าของสุนัขที่มีประสบการณ์ เพื่อลดความก้าวร้าว นอกจากนี้สุนัขพันธุ์นี้ยังมีศักดิ์ศรีที่ต้องออกกำลังกายมาก พวกมันชอบอากาศหนาวและหิมะ จึงทำให้พวกมันเป็นสุนัขลากเลื่อนที่ยอดเยี่ยม มาลามิวเป็นสุนัขที่ผลัดขนมาก แม้ว่าสุนัขพันธุ์นี้อาจเป็นสุนัขที่ท้าทายสำหรับบางคน เนื่องจากมีนิสัยชอบทำงาน แต่สุนัขพันธุ์อแลสกันมาลามิวก็สามารถเป็นเพื่อนที่ดีต่อกันได้ เก้า ลีออนเบอร์เกอร์ สุนัขพันธุ์ลีออนเบอร์เกอร์เป็นสุนัขพันธุ์ที่ชอบออกกำลังกายและชอบทำกิจกรรมกลางแจ้ง เช่น กีฬาทางน้ำ กีฬาลากจูง และเดินป่า สุนัขพันธุ์นี้เป็นมิตรกับคน แต่ยังเป็นสุนัขเฝ้ายามที่ดีอีกด้วย ข้อเสียประการหนึ่งของสุนัขพันธุ์นี้ที่ฉลาดคือ สุนัขพันธุ์นี้มักจะเข้ากับสุนัขเพศเดียวกันไม่ได้ เช่นเดียวกับสุนัขพันธุ์ใหญ่หลายๆพันธุ์ สุนัขพันธุ์ลีออนเบอร์เกอร์ก็ชอบอากาศที่หนาวเย็นเช่นกัน ขนที่หนาและขนาดที่ใหญ่โตของสุนัขพันธุ์ลีออนเบอร์เกอร์นอกเหนือจากการผลัดขนมากแล้ว สุนัขพันธุ์นี้ยังต้องใช้เวลาในการดูแลขนที่มากขึ้นด้วย สิบ โด็กเดอบ็อกโดส ในขณะที่หลายๆคนเข้าใจผิดว่าสุนัขพันธุ์นี้เป็นสุนัขขี้เกียจแต่ โด็กเดอบอร์โดสเป็นสุนัขที่มีพลังและเป็นอิสระ ซึ่งต้องการเจ้าของที่เข้มแข็งและมีความรู้ สุนัขพันธุ์นี้ต้องการออกกำลังกายในระดับปานกลาง และต้องสงบภายในบ้าน สุนัขพันธุ์ส่วนใหญ่มีนิสัยอ่อนโยน แต่ก็ปกป้องครอบครัวของมันมาก สุนัขพันธุ์นี้น้ำลายไหลกรนและผลัดขนตลอดทั้งปี นอกจากนี้ริ้วรอยบนใบหน้าที่น่ารักของพวกมันยังต้องได้รับการทำความสะอาดบ่อยครั้ง ก็ขอจบคลิปสายซ้ำสายพันธุ์สุนัขใหญ่สิบสายพันธุ์ที่ยอดเยี่ยมเอาไว้เพียงเท่านี้นะฮะ ถ้าเกิดชอบใจอย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด ซัพซะไคร้ เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมทำคลิปต่อไปดียิ่งขึ้นด้วยนะครับ ขอบคุณทุกคนที่เข้ามาดูด้วยนะครับ ขอบคุณครับ